ปล่อยคืออยู่ซื่อๆพี่แอนพี่แอนพี่แอนมาคุ้มกันปอยก่อนพี่ ปอยน็อกปอยน็อก พี่แอนคิดจะทำอะไร ฮะ ปอยน่าจะรับโทรศัพท์อยู่ ฝากเพลงนี้ให้ลมช่วยตัวอีนางขอให้ใจบางบางของน้องพองโต
Okay.
เปิดรับอายเข้าไปในใจปันไปได้ไหมเป็นอายได้บ่ ให้ฉันรอได้อะไรให้ฉันรอแล้วได้อะไร อ้าวยังไม่มาอีก เบอร์หนึ่ง
วงมาแล้วครับ
พี่แอน ไม่ดีอย่าทำอย่าทำอย่าทำอย่างนั้น ยังไม่มาอีก พี่แอน พี่คิดจะทำอะไร พี่กำลังลอบฆ่าอยู่นะ <laughs>
อุ๊ย
เธอจะมาไหมนะ
วงพอดี
หนูดากเข้าไป
ยูดาก พี่แอนยูดากดิ
<laughs>
ยูดาก
ดันไม่ไปอะ
พี่แอนต้องเข้าแล้วแหละวงมาแล้วพี่ไปเลย
แล้ว มันอยู่แค่นี้เองวงใกล้
ถ้าปอยมาปอยน่าจะมาแล้วแหละ นึกว่าปอยอยู่ในที่ที่ไม่มีสัญญาณ นี้แหละ ไม่รู้จักใช้เน็ตแพงๆ <laughs> ยังไม่มาอีก
ในจังหวะ
โอ้โหวงแรงมากพี่ไปเลยไปเลย RIP ปอยไง เลือดเธอลดไวมาก
ลวกลวก
พี่จะมองดูปอยตายใช่ไหม จิตใจพี่ทำด้วยอะไร อวสานปอยไง ทิ้งให้แอนนี่อยู่คนเดียว พี่แอนสู้สู้ พี่แอนเข้าวง
อืม
และแล้ว ไปแล้วครับ พี่แอนมีคนพี่ข้างหน้าพี่ พี่ฆ่ามันให้ได้นะ
มีคนข้างหน้า
ถ้าพี่ฆ่ามันได้นี่
อืม
ไปจะเรียกพี่ว่าด็อกเตอร์แอนนี่ อาริกาโต เซมากุเตะ จัดไปด็อกเตอร์แอน หาไม่เจอนะคะเนี่ย มันไม่ได้อยู่ในนั้น โอ้
อืม
ถ้ามันอยู่ตรงนั้นน่ะตายแต่โดนได้นั่น และในที่สุดเราก็เหลือหญิงสาวสวยเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่ได้เข้ารอบ
อืม
เข้าไปชิง 9 คนสุดท้าย เธอกำลังอยู่ในป่าคนเดียว เงียบเหงา ป่าที่เต็มไปด้วยยุงและแมงวัน ตอนนี้เธอมองไม่เห็นใครเลย
อืม
เธอว่าจะแวะเข้าปั๊มน้ำมันซะหน่อยเพื่อเข้าเซเว่น แต่เธอลืมไปว่าในนี้ไม่มีเซเว่น เอานะ เธอกำลังเหลือบมองหาน้ำเป๊ปซี่อยู่ ซึ่งเธอขาดความหวานไม่ได้ <laughs> และแล้ว เหมือนเธอจะเห็นเป้าหมายแล้วนะคะ เธอจะต้องวิ่งเข้าวง เรามาดูกันว่าเธอจะตายโดยโดนยิงหรือเธอจะตายเพราะวงกิน แต่ดูแล้วเธอน่าจะโดน sniper ยิงหัวตายดูทรง มีเพื่อนบ้านทักทายมาด้วยระเบิด เป็นเพื่อนบ้านที่น่ารักมากค่ะ พี่แอนแป้งว่าพี่แอนอยู่เฉยๆดีกว่า เออ <laughs>
ปวดหัว
พี่อยู่เฉยๆเถอะพี่ พี่วิ่งเนี่ย เดี๋ยวเขาได้ยิน เฮ้ย มันไม่ได้ยินเสียงคนว่ะ นั่นไง มีคนมาพี่ มดลงมาช่วยสวดมนต์ให้พี่แอนผ่านพ้นไปได้ด้วยเถอะ พี่แอนเตรียมตัวตายเลย
อืม
เขาจะโยนระเบิดใส่พี่แล้ว พี่เตรียมตัวตาย
สองตีนเลย
<laughs> เสียงระเบิดอยู่ข้างหู
ยืน
ยังระเบิดยังไม่แตกอีก บอกว่าอย่าเดิน อยู่เฉยๆ นั่น นั่น อย่าฟ้าวเอา อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ๊ย